ต้อนรับสู่ Minecraft Survival ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Survival เอาชีวิตเรา 100 วัน โดยที่เราก็ต้องหาชีวิตรอดแหละนะ แล้วใครมาขุดโพรงตรงเนี้ย ข้างหน้าเหมือนจะเป็นหมู่บ้านนะคะทุกคน หันไปเห็นแล้ว หมู่บ้านใหญ่ซะด้วย แต่เราจะต้องมาตัดไม้เพื่อเป็นอุปกรณ์เริ่มก่อนนะ เราก็จะมาตัดไม้ก่อน เพราะในตัวเรายังไม่มีอะไรเลย วันนี้คือวันที่1แล้วก็ตัดไม้เพลินๆชิวๆไปเลยนะทุกคน ไม้โอ๊กคือแบบ ทำไมไม้มันแข็งจังเลย มันตัดยากมาก กว่าจะตัดหมดก็นานเอาเรื่อง สุดท้ายแล้วเราก็มาคราฟโต๊ะ เอาไม้ทั้งหมดที่มีมาคราฟ และเราก็มาคราฟโต๊ะคราฟ วาง หลังจากนั้นก็จัดวางโต๊ะครับ รอบนี้เราจะทำไม้สติ๊กให้เยอะๆ ทำสัก8อัน แล้วก็ทำอันนี้ อันนี้ อันนี้ เรียบร้อยแล้วฮะ ของเริ่มต้นของเรา ก็ใช้ขวานขุดทีเดียวเลย ไม่ต้องไปเสียเวลา แล้วเราก็ไปลุยหมู่บ้านกันเลย หมู่บ้านจะมีอะไรให้เราบ้างนะ ไปดูกันทุกคน อันนี้มันเหล็กนะทุกคน เหล็กมาก เหล็กจัดเลย โอ้โห ชาวบ้านเป็นแบบนั้นอีกแล้ว ทำไมชาวบ้านมันต้องเป็นแบบนั้น อุ้ยมีแมวด้วย เซ็ตตู้ ตรงนั้นมีฟางข้าวด้วยนะน่ะ ตรงนั้นอะ แล้วก็มาดูบ้านหลังแรกที่เราเดินเข้ามาดู ว้าว มีเตียงด้วยเหมาะละ บ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นแล้วบ้านหลังนี้ ถ้ามีเตียงก็ ฉันขอแล้วกันนะ แวะมาดูของเสร็จแล้ว บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรดีนอกจากเตียง ปิดประตูเพื่อมารยาท ส่วนบ้านที่มีกระถางต้นไม้หน้าบ้านนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะเนี่ย มีกองข้าวแอบอยู่ตรงนี้ด้วย โดสักหน่อย เราเป็นคนที่ ชอบโดมากๆเลย เนี่ย เอาไปคราฟเป็นฟางข้าวแล้วก็กินประทังชีวิตได้ แต่เรายังไม่หิวนะสิ ทำยังไงได้อะมันยังไม่หิวเนาะ แต่ก็ขุดไปก่อนแล้วกันนะ เผื่อมีอะไรที่มันคับขันเราจะได้กิน ฟางข้าวพวกนี้ ที่เสียงมันเงียบเนี่ยไม่ใช่เสียงไม่ได้สดแต่ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ แค่แบบอยากให้ช่องมันดูไม่มีสีสันมากเกินไป เฮ้ย Iron Golem เหรอ อ๋อไม่ใช่ มันคือชาวบ้าน นึกว่า Iron Golem แต่งตัวใหม่ เราก็มาดูในบ้านกันเลยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรให้เราดู บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านเก็บเสบียงนะทุกคน แถมตรงนั้นมีท็อตด้วย แต่ขอแล้วกันนะ ถึงเราจะต้องอันนั้นก็เถอะ มองอะไรไม่ทราบจ้าวัว ปิดประตูเพื่อให้แน่ หรือเราไม่ปิดให้ก็ได้ เราจะต้องไปฆ่า ไม่ใช่ เราจะต้องฆ่าโกเรมเพื่อเอาเหล็ก จำได้ว่าเหล็กมันได้เยอะมาก แต่เรายังไม่อยากได้เหล็ก เราไปลักขโมยผักของชาวบ้านกันเถอะทุกคน เราจะต้องกระโดดไปตอนนั้นมันแหลก แหลกโคตร แหลกแบบมันแหลกมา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 ก เมื่อไหร่จะถึง เก็บเมล็ดบีทรูท เก็บบีทรูทเลยแล้วกัน บีทรูทของชาวบ้านนี้ก็ เอาเป็นว่าขโมยผักชาวบ้านดีกว่า แล้วก็ลักขโมยบีทรูทชาวบ้าน ให้มันหมดแปลงเลยนะ เพื่อที่เราจะได้เพาะพันธุ์ยังไงล่ะ เก็บบีทรูทของชาวบ้านเสร็จ แล้วอุ้ยมีชาวบ้านจิ๋วด้วย แล้วก็ยังมีบ้านอีกหลายหลังที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจ แต่น่าแปลกแฮะที่หมู่บ้านนี้มันไม่มีโกเลม หรือฉันไม่เห็นก็ไม่รู้ โกเลมอยู่ไหน แต่ที่แน่ๆคือฟางข้าวแถวๆนี้มันเยอะมาก เกมหมู่บ้านนี้ไม่แน่อาจจะเป็นหมู่บ้านเก็บเสบียงหลักก็ได้ แต่มันวางเป็น prop ประกอบฉากขนาดนี้ ไม่เก็บก็จะบ้าตายละ คุณโกเลมหายไปไหนไม่ทราบ ก่อนที่จะไปหาคุณโกเลมเราก็มาลักขโมยผักของชาวบ้าน อันนี้คือมันฝรั่งนะน่ากิน กิน เก็บไว้ไปเป็นเสบียงในอนาคตก็ไม่เลวเหมือนกันนะ แล้วก็รีบๆเก็บเลยแล้วกัน และเราก็ไปเก็บฟางข้าว แล้วดู SCP กำลัง S อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ NPC กำลังคุยกันเลย อุ้ยตกน้ำ ขึ้นน้ำแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้คือคันมาก คันอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เคยเป็นเหมือนเราปะ โคตรคันอะ บอกเลย บอก ฟางนี่ก็ เบาๆนะฮะ แบกได้เยอะมาก รีบเก็บของ โด้ของเลยนะฮะ ชาวบ้าน คงจะไม่หวงหรอกมั้ง แต่หมู่บ้านนี้ใหญ่มากเลยนะ มันจะมีหมู่บ้านไหนที่ไม่มีโกเลมก็ไม่ได้ไง เพราะทุกหมู่บ้านต้องมีโกเลม ถ้าไม่มีคือมันไม่ได้ เข้าใจความรู้สึกคนที่ตามหาโกเลมปะ คือเขาอยากจะได้ถ่านเว้ย ไม่ใช่เขาอยากจะได้เหล็ก ไปสร้าง pickaxe หรือของที่มันสร้างจากเหล็กอะแต่ EI โกเลมมันหายไปไหน ถามก่อนมันหายไปไหนจ๊ะ แต่ก็นั่นแหละฮะ เราก็ยังไม่แน่เนอะ ว่าโกเลมมันอาจจะไปแอบจากที่ไหนก็ได้ ถือดาบ ตอนนี้คือมันแหลกมากเลยทุกคน ขอเวลาเดินตามหาแป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บคิดต่อ ก็คือตะวันมันจะใกล้ตกแล้ว แล้วเราเดินหาอ้อมหมู่บ้านแล้วมันก็ยังไม่เจออะแก เข้าใจปะมันยังไม่เกิด มันยังไม่เจอ อ๋อเจ้า มันยังไม่เจอนะอ๋อเจ้า ส่วนนี้ ค่อยสิเดินไปเอง มันใกล้มืดแล้วล่ะ ได้เวลานอนแล้วล่ะ ดูพระอาทิตย์ตกเสร็จ ฉันก็จะวางเตียงนอนเลยนะ ฉันจะไม่อะไรเลยถ้ามันนอนได้อะนะ หมด Survival ปกติก็ นั่นแหละ เตียงกูนะ ได้เวลานอนแล้วล่ะทุกคน ฝันดีจุ๊บจุ๊บ เอ้ย มันนอนไม่ได้เหรอ ทำไมมันนอนไม่ได้ แบบนี้มันทำยังไง ทำไมมันนอนไม่ได้ เอ้ยแกทำไมใจร้ายกับฉันอย่างนี้ จะไปนอนที่อื่น ที่มันไม่ใช่ตรงนี้อะนะ อีย่ามึงมาเกิดอะไรตรงนี้ ฉันจะนอน อย่ากวนฉันนะ